สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกับ ครูน้อยคนเมืองด่านนะครับ กับช่อง YouTube แบกเป้เที่ยวไทยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดพระนอนนะครับ หรือวัด ธรรมจักรเสมารามนะครับ ก็มีพระนอนหินทรายนะครับ อายุประมาณ 3,000 ปีนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับนี่คือ พระนอนนะครับ พระนอนหินทราย นะครับ วัดพระนอนที่สูงเนินนะครับ หินทราย ทั้ง ก้อนใหญ่เลยนะครับ ทั้งเป็นการแกะจากหินทรายนะครับ แกะจากหินทราย ไม่ใช่ปูนหล่อนะครับ เป็นแกะจากหินทรายโดยตรงเลยนะครับ สมัย 3,000 ปีที่แล้วนะครับ เพื่อนครับ นี่แหละครับ ก็ได้มากราบขอพรกันนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ อากาศดี พาเพื่อนชมพระนอนนะครับ ครับก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มีร่องรอยการเลื่อยนะครับ การเลื่อย การปิดทองอะไรบ้าง มีการเจาะดู น่าจะเป็นการเจาะดูเลื่อยดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ยสมัยโบราณ
มันก็มากัดกินเคย
นะครับ อยู่ที่อำเภอสูงเนินนะครับอำเภอสูงเนิน แต่ก่อนเรียกวัดพระนอนนะครับ วัดพระนอนหินทราย
ไอ้มันเดินมือไผ่กรอย
คร่าวๆมาถามชาวบ้านแล้วนะครับ บอกประมาณ 3,000 ปีนะครับ อายุ ครับ สมัย ทวารวดีนะครับ
นูไวไว
นะครับ
สมองต้อง
นี่แหละครับ นะครับเพื่อนๆดู พระนอนนะครับ พระนอน เป็นพระนอนหินทรายนะครับ
โอ้
นี่แหละครับ สวยงามนะครับ
ไปประเทศไหน
ครับนี่คือ พระนอนนะครับ พระนอนหินทรายนะครับ ทำมาจาก แกะมาจากหินทรายนะครับ หินทราย คร่าวๆอายุประมาณ 3,000 ปีนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ครับพระนอนหินทราย ครับเพื่อนๆครับ ครับอันนี้จาก ให้ดู ทีละช็อตนะครับ ดูทีละช็อตนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ยาวน่าจะประมาณเป็น10 เมตรแล้วครับ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ วัดพระนอน นะครับวัดพระนอนหินทราย อำเภอสูงเนินนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่แหละครับร่มรื่นนะครับ วัดก็ร่มรื่นสวยงามทีเดียวนะครับ นะครับร่มรื่นสวยงามครับ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ นี่แหละครับ ครับในส่วนตรงนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์วัดธรรมจักรเสมารามนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมนะครับ ข้างในว่ามีอะไรบ้างครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับเข้ามาก็เป็นบรรยากาศ นะครับ ส่วนเห็นตรงนี้เลยนะครับก็คือธรรมจักรนะครับ ธรรมจักรโบราณอายุราว 3,000 ปีนะครับ ที่ขุดเจอนะครับ นี่เป็นของจริงเลยนะครับ ขุดเจอที่นี่แหละนะครับ ครับธรรมจักรสวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวดูรอบๆนะครับ อันนี้คือเสาธรรมจักรนะครับ เสาแท่นรองรับธรรมจักร ซึ่งก็ ขุดเจอที่นี่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือฐานประติมากรรม รองธรรมจักรนะครับ ครับก็ไม่ค่อย มีความรู้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรูปเอาแล้วกันนะครับ ครับ นี่นะครับ เป็นของเก่าทั้งนั้นนะครับ ครับดูให้เพื่อนๆดูรูปเอาแล้วกันนะครับ นี่แหละครับ